เขียวเขียวนี่ฟันมึงเปล่าไอ้สัส
ฟันพ่อมึงอะ <coughs> หุย กูเขียนแต่ไอ้ตังนั้นอะ ไอ้ตังเต็มไปหมดเลย
โอ้ยเด้อ
พลังไอ้ตังมันน่ะพลังไอ้ตังมันน่ะ
ไหนอะไร หุย ไอ้ตังน่ากลัวนะ
ดี
อย่าให้ตังใช้พลัง
ได้
ทำไมอะ
จะเป็นเมีย
เนี่ยไอ้สงหลุมพี่มึงเนี่ยไอ้สง
โอ้โหพ่อมึงอะ
อยู่กัน
สีชมพูอะ
อยู่กัน
โอ้โห
รักกัน
เนี่ย
เป็นปีแล้ว
ไอ้ตังกูใครวะ ไอ้ตังกูใครไอ้ตังกูใคร
กูปิดกล้องแล้วกูดังเกินไป
ศาสดามะเร็งโอ้
อะไร
กูดังเกินไป
เด็กน่ารักมากแม่จำได้เลยแม่ไม่ได้ถ่ายวิดีโอไว้ตังจำได้ปะ
ใครพูดที่อะไรวะ
ตอนยกหลายปีนะ แล้ววันแม่
ว่าไอ้ตังบิดรถแน่เลย
บิดรถพ่อมึงอะ
ไอ้ตังทำอะไร
บิดรถไป บิดรถไปคนตกใจหมดอะเฮียมอไซค์ขับเอง ยังไม่มีคนขับ
เนี่ย มึงรั่วอะไรเนี่ย
อ่ะทำไมอ่ะ
ตังคุยกับมันดีตัง
อะไร อ่ะ
ถ้าตังใส่เสื้อสีขาวก็หมดนะแต่
อ่ะ เออว่ะ
มาแล้ว
อะไรไปไหนมาไอความมืด
คุยกับแม่อยู่
ว่าคุยว่าอะไร
อ๋อ
คุยว่า เรื่องไอ้ยิมตอนเด็ก
พอดี ที่มันเอาไก่อะนะ
ไอ้
ที่มันเอาแมวมันอะนะแล้วตูดโบกขี้เป็นไอ้นี่นะขี้ยาวๆอะนะ
เอาเยอะ
เออ
ขี้ยาว
มาสมั มหัศจรรย์แมวขี้ยาวไอ้น้อง
ๆขี้ยาว
ไม่ แมวกูแต่ไก่อะไอ้ตัง
ไอ้ตังมันว่ามึงว่ามึงตัวดำเหรอเพื่อน
ไอ้ตังเงียบเฉย
เอาเงียบอีกเอาเงียบเลย อ้าวมันหายไปในความมืดปะวะ
ไม่มันหายไปในร่องฟางมึงอะ
โอ้
โอ้โห เดี๋ยวก็เหม็นตายเลยเฮีย เดี๋ยวออกจากฟันกูตัวมึงเหลืองอะเป็นบิดเนียนเลยเฮีย
ก็รู้นี่ ก็รู้นี่ทำไมไม่แปรงฟันล่ะ
อ้าวโอ้โห อะไรมันเป็นแฟชั่นคุณไม่รู้หรอก
แฟชั่นที่อะไร
แฟชั่นฟันทองฟันทอง
เนี่ยมึงลองไปพูดกับจารย์ปัญญาดูดิเหม็นปากอาจารย์
เฮ้ยทำไมวะ
แล้วตอนสมัยก่อนนะ
อ่ะอาจารย์พยาจะ จับมึงแปรงฟันอะ
โอ้โห ทรมานเลยอย่างงี้
แม่ง
เอาให้ขาวแบบ
จนว่า ครูเป็นเหนื่อย
ขาวแบบโปรไฟล์ตังอะ
โอ้โหพ่อมึงอะ
ขาวจนกว่าครูจะหลับ
นะ ผิวมึงอะนะ
เขาจะกูจะหลับกูงงเนี่ย
อ๋อมึงอะ โอ้ยเหี้ย
ข่าวอะไร เอาซะกูงงเลยที่
งงเด๋อจัด
งงไม่ใช่เหรอ
ใคร แล้วใครตั้งให้มันว่าไอ้ศาสดามะเร็งเนี่ย
กูเองเพื่อน
เอาอีกอะ
นะ แล้วกูอ่ะ
กูเอง กูเหมือนกัน
ไม่มาถึงกูเนี่ย
ใช่ก็กูตั้งชื่อให้
อ่า แต่กูไม่มีชื่อใช่ไหม
ให้
ศาสดาเด๋อมึนนะศาสดามึง
อ้าว โอ้โห
เดี๋ยวว่าจะเอา yellow ด้วย
ไม่ต้องไอ้สัสเด็กก็พอแล้วไอ้เหี้ย มะเร็งไปไหนวะ
อะไร
อ๋อสงสัยเติมอยู่อ๋อ
คุณครูสั่งการ
เติมไฟ
เติมพี่สาวมึงอะ
อ้าวโอ้ย
พี่สาวจะโดนแบบทั้งห้อง
แหม อุ้ยพอมึงอ่ะ
วันปีใหม่อะ
อืมทำไม
ให้เฟซเอาของขวัญให้ส่งกับไปยีน
เออไอเขาจัดกันวันไหนวะ
วันที่7มั้ง
วันที่7ใช่ไหมกินเลี้ยงอะนะ
แล้วก็บอกว่า ให้แต่งตัวในอาชีพในฝันมา
เอาดี
เออ
จริงจัง
จริงๆอันนี้จริง
ชิบหายและไอ้ยูทูบเบอร์นี่ยังไงวะเนี่ยเหี้ย
เรื่อง เรื่องจริงเลย
แต่งยังไงวะยูทูบเบอร์เนี่ยสัตว์อยากรู้
แต่งเกงในตัวเดียว
แต่งเป็นไม้เหม่งเนสเลยไอ้สัตว์แต่งเป็นไม้เหม่งเนสดิอ่ะ
หลุดเลยสัตว์ต้องทาสีมาด้วยเย็ดเข้
อืม
เวท
ชิบหายแล้วกูแต่งตัวธรรมดาไปเลยละ
ห้องเวนะต้องแต่งตัวมาจับฉลากเลยนะ
ครีเอเตอร์ต้องพกกล้องมาด้วย
แต่งตัว อาชีพในฝันอะ
พกกล้องมาด้วยเอามาทำไมถ่ายคลิปเหรอ
ไอ้พวกแต่งตัวไง
เออพกแฟลชมา
อืมอะไรวะแคทอะไรแฟต
นั่นสิยังคิดไม่ออกเลย
คิดอะไรไม่ออกว่ะ
ส่งก็แต่งตัวเป็นหมอฟันมานะ
เออ
เดี๋ยวกูแต่งตัวเป็นหมอให้
หมออะไร
หมอรักษามะเร็งมั้งไอ้เหี้ย
โอ้โหอ๋อรักษาตัวเองนะอ๋อรักษาตัวเองแล้ว
กูรักษาเป็นคนแรกก่อนเลยเรื่องฟัน
โอ้โห
อ้าว
ไม่เดี๋ยวแบบไอเดีย
อืม
เดี๋ยวมีตัวอะไรเกิดที่ฟันมึงอะ
โอ้โห ตัวอะไรตัวอะไร
เอาอีกอะ
เนี่ย
หนอน
ไอ้ส่งไม่ส่งกูรักษาฟันมึงต่อเลยนะรักษาเรื่องเบาหวานก่อนเลย
หืม
โอ้โห
เออ
รักษา
ดูด
ตัดขาให้มันจบไปซะไอ้เหี้ยตัดขา
ฟันเสร็จรักษาไอ้นี่ต่อ
ตัดขาทำไมเพื่อน
อ่ะเบาหวานแดกไงจ้ะ
อ้าว โว้ย
มึงเดินไม่ได้แน่
อะไรอ่ะไม่มีขาก็มีขาเทียมไม่เด้อ
อ๋อ
โหไอ้เหี้ยขาเทียมจะได้เหรอตัวมึงเจ็ดแค่
<laughs> ว่าขาเทียมก็หักดีเฮียมึงดูตัวมึงด้วยดิ
ลิง
เออขาเทียมเขาก็ต้องโดนสั่ง
โอ้โดนพาในส่งมาละลายแล้ว
โอ้โห
เออไหวเหี้ยเรื่องจริง
เรื่องจริงด้วย ไอ้สัส
โดนฟัน
กูควักบอดไอ้เฟสโยนใส่หน้าแม่งเลย
ฮะ
เฮ้ย
มึงว่าไงนะ
เปล่าเพื่อนไม่มีอะไร
สง
ว่า
รู้ยังไอ้ยีนได้ของขวัญแล้วเนี่ย
ของขวัญอะไร
จากไอ้เฟสโดยเฉพาะเลย
เฮ้ย อะไรวะ
มึงก็เป็นรายต่อไป
เฮ้ยอะไรวะไอ้เฮียเฮ้ย
เป็นแก้วแก้วใสๆอ่ะ
เอ้ยแก้วเฮียอะไรเนี่ย
แล้วก็อีกอันหนึ่งจะเป็น
แก้วน้ำไงแก้วน้ำแก้วน้
อ๋อ
อ๋อ
ำจุดไฟได้
<laughs> จุดไฟได้ อ๋อให้น้ำมันร้อนใช่ไหม
เออ แล้วมันก็จะมี
อ๋อ
ขึ้นมา
แล้ว
เฮ้ย
ก็จะให้ใบไปด้วย
ใบด้วย โหไอสัตว์ใบชาญี่ปุ่นหรือเปล่า
แบบ จับเลย
ใบกัญชานี่แหละ
ชาเขียว กัญชา
เขียวเขียวแน่
โอ้ เงาเดี๋ยวเป็นมะเร็งเงาเงา
มันไม่เป็นให้มึงหรอกไอ้ควาย
อ๋อไม่เป็นอีก ไม่นานหรอกไอสัตว์
เออ มึงแบบนี้ก่อนนะใครตาย
ๆแล้วมึงอาจจะต้องออกก่อนออกก่อนนะคนแรก
แบบนี้ได้ใค รตายก่อนแพ้เปล่าสัตว์
อ้าวเอาดิ
ใครตายก่อนแพ้
โอ้โห เอ๊ะส่งมันโดนต่อยฟันหลุดนะ
<laughs> ใครต่อยกู
ฮะ
ใครจะต่อยกู
กูว่าก็ไม่มีทางหลุดกันว่าต่อยดีมือหายพอดี
ไอ้ใครจะกล้าต่อย
ทำไมอะ
เดี๋ยวต่อยไปมือละลาย
หลายพ่อเนี่ย
อะไรก็โอ้โหเฮีย ก็ไม่มีแขนน้ำเที่ยอะไรได้ เฮ้ยเขาจะทำอะไรล่ะ
<laughs>
ขำอะไรของมึงวะ
ไม่รู้ขำไปก่อน
โหขี้ฟันกระเด็นออกมาหมดเลยมั้ง
ฟันพ่อมึงอะไอ้สัตว์ด
มึงดูดีๆนะเว้ยไอ้สัส
เอาไป
บ้านบ้านทั้ง
มาโทรศัพท์ละลายแล้ว
ำโอ้โห
ดูดีนะบ้านทั้งหลังละลายว่ะ
พ่อมึงไอ้สัตว์ ถ้ากูทำได้จริงจะไปบ้านมึงคนแรกเลยไอ้สัตว์ แม่ง เฮ้ยอะไรวะน่ะเฮ้ย
อะไรวะ
จะรู้ไหมเนี่ย ไอสัตว์เห็นพร้อมกัน เฮ้ยอ่านไม่ออกอ่านไม่ออก ไม่ออก
เอาแล้วตัว
ต้องอ่านให้แล้วอย่างเงี้ย
เออ หนังอะไรเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวบินเดี๋ยวบินเดี๋ยวบิน
เฮ้ย เฮ้ย หนังอะไรเนี่ยเฮ้ย